สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมธัช พระสมุทรครับ ผู้ดำเนินรายการของข่าวบันเทิงเริงใจทาง AEC TV Channel นะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องราวดีๆมาบอกกล่าวกันพูดคุยกันนะครับ เราเป็นคนไทยครับ เราต้องช่วยกันสนับสนุนภาพยนตร์ไทยครับ และหนึ่งในภาพยนตร์นั้นที่ผมกำลังพูดถึงนั้นก็คือเรื่อง GPS กดผิดหวิดตาย เรื่องราวนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของ ความรักของ ดนตรีนะครับ เขาเรียกว่า เป็นคณะรำวงดนตรีที่ยากจนยากไร้ใน ท้องถิ่นชาวบ้านนั่นเองนะครับเพราะเรื่องมันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ช่วงโควิดเทศกาลต่างๆก็ไม่มีงาน ก็ลำบากลำบนกัน ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะฮะก็เลยต้องไปหางานหาการทำคราวนี้มันไฮไลท์มันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อไปหางานเนี่ยครับกับดันไปเจอเรื่องราวของความ มูความเร้นลับ นะครับความสนุกสนานในเรื่องของภูตผีปีศาจแต่เป็นผีสนุกนะครับเป็นผีวาไรตี้นะครับเป็น comedy บันเทิง ซึ่งผมชื่นชมนะครับใน คณะ ผู้ ผลิตนะครับแล้วก็ผู้สร้าง ซึ่งคืออาจารย์มานิต แซ่โง้นะครับเป็นเขาเรียกว่าครูบาอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชัยภูมิ มาเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับ ซึ่ง ต้องการสนับสนุนที่เรียกว่าวิถีชีวิตของคนอีสานในจังหวัด ชัยภูมิบ้านเฮาของอาจารย์มานิตแล้วก็เขาเรียกว่า วิถีชีวิตการเป็นอยู่ของคนอีสานของคนท้องถิ่นนะครับ คราวนี้ก็เลยไปจับมือกับ ผู้กำกับชื่อดังก็คือคุณชาลีดีเด็ดนั่นเองอันนี้สายฮาต้องยกให้เขาอยู่แล้วครับเพราะว่า เล่นกี่เรื่องกี่เรื่องก็ต้องฮาแล้วต้องมีมุกมีอะไรต่างๆจับมือชาลีดีเด็ดไม่พอไปจับมือกับศักดิ์ปากน้ำอันนี้ก็มาแนวของครูเพลงนักแต่งเพลงผู้กำกับภาพยนตร์สร้างสีสันไว้มากมาย อาทิมนต์รักบ้านนาเป็นต้นนะฮะ คราวนี้ไม่พอ ไปลากจูงใครมาอีกไปลากจูงฤทธิ์ดีเด็ดลูกชายของชาลีดีเด็ด มาร่วมกำกับภาพยนตร์มาร่วมกันสร้างสรรค์ภาพยนตร์ที่มีคุณภาพ ให้ บริษัทอาภากร ภาพยนตร์หรือเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์หนังกลางแปลงมาเป็นผู้ผลิต ไม่พอยังไม่พอคุณผู้ชม ยังไปเอา เขาเรียกว่า production คุณภาพของ น้องหลังและทีมงาน production คนรุ่นใหม่ ที่ถ่ายทำเรื่องภาพยนตร์เรื่องผีฟักทองของคุณชาลีดีเด็ดในช่วงนั้น ผมก็มีโอกาสได้ไปดูแล้วก็เยี่ยมมากภาพแสงสีเสียงดีมากนะครับ คราวนี้ก็เลยมาเชิญชวนให้คนไทย นะครับที่มีหัวใจรักภาพยนตร์ไทย นะครับแล้วก็มีหัวใจรักวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮานะครับไปดูไปชมไปสนับสนุนกัน ดาราแสดงก็ไม่ใช่ น้อยนะเรื่องนี้ก็นำโดยคำมอดพรขุนเดชตอนนี้กำลังดังเลยตอนนี้เข้าไปสู่ เพชรบ้านแพงแล้วนะครับโอ้โหไปอยู่กับอาจารย์โจยมนินดังเปรี้ยงป้างขึ้นกว่าเก่านะครับหลังจากวิถีชีวิตลำบากลำบนต่อสู้ชีวิตมากินนอนอยู่บนรถนี่เคยอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ไปได้ดารานักแสดงอย่าง นะครับอาจารย์ชาลีดีเด็ดสมหวังดีเด็ดนี่ที่ผมจำได้ผมสัมภาษณ์มานะครับแล้วก็มีพระเอกก็คือคุณปูปิชา น้องจอยนางเอกใหม่ และที่ลืมไม่ได้กระเทยไทยบ้านสร้างสีสันมากมายนะครับสมหวังดีเด็ดแน่นอนครับพลาดไม่ได้นะครับทิศเชิญยิ้มตามมาติดๆเลยนะครับคุณโชคดีศรีนครนักร้องลูกทุ่งชื่อดังของโคราชคุณยาวดีศรีเมืองเลยนั่นถาบุญเย็นฮาสเดลอุ้ยเอ่ยชื่อแต่ละคนนี่คือเป็นที่รู้จักในแวดวงของวงการบันเทิงอยู่แล้วนะครับแล้วก็มี นักแสดงสมทบ ก็ไม่ว่าจะเป็นคุณจิตร ปรัชนงนะครับ นักแสดงสมทบแล้วก็มีใครอีกล่ะ มีผมเนี่ยแหละใช่ผมก็ด้วยนะครับฉากเดียวนะครับก็เสียวได้ <laughs> ไปดูเอาเองแล้วกันว่าเล่นฉากไหนวิ่งผ่านตรงไหนนะครับก็คือร่วมสนุกกับเพื่อนๆพี่ๆแล้วกันนะครับฝากด้วยครับ GPS กดผิดหวิดตายหนังดีที่คุณไม่ควรพลาดและยิ่งจะเป็นเทศกาลเขาเรียกว่าสงกรานต์ปีใหม่หรือว่านะครับปีใหม่ไทยของเราเนี่ยถ้าเผื่อหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ได้มาฉายทันเวลาพอดีนะหรือว่าได้ออกฉายในช่วงนี้นะโอ้โหคงจะทำให้คนครื้นเครงมีความสนุก นะครับเฮฮานะครับแล้วก็ทำให้คนเราคิดถึงความรักนะครับความอบอุ่นนะครับ เรื่องของวิถีชีวิตความเป็นจริงว่าตอนนี้ วงการบันเทิงนักร้องนักดนตรีลำบากแค่ไหน คุณจะได้ ศึกษาจากเรื่องนี้และวิถีชีวิตของคนจังหวัด นะครับอีสานบ้านเฮาหรือว่าคนจังหวัดชัยภูมินะเป็นยังไงกินอยู่ยังไงนะที่สำคัญมีไฮไลท์ด้วยมีไฮไลท์มีการร่วมแสดงกับ ทางเขาเรียกว่า เทศบาลของ ชัยภูมิด้วยจังหวัดชัยภูมิด้วย มีฉากต่อยมวยทะเลกันโอ้สนุกสนานกันนะครับ พลาดด้วย ถือว่าพลาดนะครับ ไม่ดูก็ถือว่าพลาดนะครับเพราะฉะนั้นคือขอให้ไปดูไปช่วยกันสนับสนุนภาพยนตร์ไทย GPS กดผิดหวิดตายเร็วๆนี้แน่นอนครับ โครงการดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดข่าวบันเทิงเริงใจโอรายงานครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ